เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าทะเลกลายเป็นน้ำแข็งหนา สาม เมตร หนากว่าตึกหนึ่งชั้นบางส่วน แล้วมีเรือลำเดียววิ่งฝ่าเข้าไปแบบไม่หยุด มันทำได้ยังไงครับ เรือธรรมดาเข้าไป ใบพัดหัก ตัวเรือแตก ติดอยู่กลางทะเลน้ำแข็ง แต่เรือลำนี้กลับไถน้ำแข็งเหมือนขนมปังครับ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรือธรรมดา ไม่ใช่เรือรบ ไม่ใช่เรือบรรทุกสินค้า แต่มันคืออสูรกายแห่งขั้วโลกที่ถูกสร้างมาเพื่อชนโดยเฉพาะครับ ว่ากันว่าถ้าไม่มีเรือลำนี้ เส้นทางเดินเรือในเขตขั้วโลกแทบจะใช้งานไม่ได้ตลอดทั้งปี และหลายประเทศอาจเสียโอกาสทางเศรษฐกิจแบบมหาศาลครับ เพราะนี่คือเรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ ผู้พิชิตทะเลน้ำแข็งหนา สาม เมตร เรือที่ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องเลี้ยว แต่ไต่ขึ้นไปเพื่อกดน้ำแข็งให้แตกครับ ก่อนเข้าเนื้อหาบอกนิดเดียวครับ สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้น่ากลัวไม่ใช่ขนาด ไม่ใช่อาวุธ แต่คือหัวเรือกับพลังงานที่อยู่ข้างในครับ และพอรู้กลไกแล้วคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมเรือรบธรรมดาแน่นอน หัวเรือของเรือตัดน้ำแข็งไม่แหลม ไม่คม แต่มันมน หนาและหนักมาก วิธีทำงานคือ เรือปีนขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็ง ใช้น้ำหนักตัวเรือหลายหมื่นตัน กดลงไปจนกรอบ น้ำแข็งแตกจากแรงกดครับ ไม่ใช่แรงชนครับ ต่างจากเรือรบที่ออกแบบมาให้วิ่งเร็ว ถ้าไปชนแบบนี้เท่ากับตัวเรือเสียหายทันทีครับ หัวใจของเรือลำนี้คือ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ครับ ข้อดีคือไม่ต้องเติมน้ำมันเป็นปีๆ วิ่งได้ต่อเนื่องเป็นหลายเดือน พลังเหลือพอจะดันเรือฝ่าน้ำแข็งหนา สาม เมตรได้ครับ พูดง่ายๆ คือ ต่อให้รอบตัวเป็นน้ำแข็งสุดขอบโลก หัวใจของเรือลำนี้ก็ยังเต้นแรง พร้อมลุยต่อได้ตลอดเวลาเลยครับ เรือตัดน้ำแข็งบางลำมีระบบสั่นตัวเรือ และพ่นน้ำแรงสูงใต้น้ำแข็ง ผลคือน้ำแข็งเกิดรอยร้าวจากข้างล่าง แล้วแตกง่ายขึ้นแบบไม่รู้ตัวครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทะเลทั้งผืนถูกปิดด้วยน้ำแข็งหนาเกือบ สาม เมตร เงียบ ขาว และนิ่งสนิท ถ้าเป็นเรือทั่วไป หัวเรือไม่ถูกออกแบบมาให้กดน้ำแข็ง ใบพัดทำงานได้ไม่เต็มที่ เครื่องยนต์ต้องฝืนจนระบบรวน แต่เรือตัดน้ำแข็งพลังนิวเคลียร์ลำนี้ ไม่หลบ ไม่ถอย ไม่ชะลอ มันไต่ขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็ง แล้วใช้น้ำหนักมหาศาลของทั้งลำ กดลงไปจนแผ่นน้ำแข็งแตกออกต่อหน้าต่อตาครับ ยิ่งไปกว่านั้น เรือลำเดียวสามารถเปิดทางให้เรือสินค้าแล่นตามมาเป็นขบวนได้ครับ นั่นหมายความว่าใครควบคุมเรือตัดน้ำแข็ง เท่ากับควบคุมเส้นทางลับของโลกยุคใหม่ครับ สุดท้ายแล้วครับ เรือลำนี้ไม่ใช่แค่เรือ แต่มันคือกุญแจอำนาจในโลกน้ำแข็ง และมันพิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้ง พลังที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อาวุธ แต่คือเทคโนโลยีครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณต้องติดอยู่กลางทะเลน้ำแข็ง คุณอยากให้เรือลำไหนมาช่วยมากที่สุด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าในอนาคต เรือตัดน้ำแข็งจะกลายเป็นเรือรบเต็มรูปแบบไหมครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ